อันบาง พระปางมารวิชัยครับเรากำลังทำความสะอาดอยู่นะครับให้ โดยบรรดาเขาเรียกว่ากลุ่มผู้ปกครองใช่ไหม ไอ้คือกลุ่มผู้ปกครองของรุ่น144
144ค่ะ
144นะครับ144นะครับทำความสะอาดอยู่นะครับเดี๋ยวทำการปิดทอง การปิดทองแล้วก็ ขูดออกให้หมดไหนดูซิข้างหลังเป็นไงบ้างโอ้ข้างหลังเลยเยอะข้างหลังเลยเยอะ จากสภาพที่ ไม่สวยงามนะครับครับเดิมไม่สวยงาม พื้นผิวไม่เรียบ
ไม่น่าไม่มีใครอยู่ใกล้หลังไม่ได้ รัศมี
กลัว ได้ยัง
สวัสดีค่ะ
กระสังกระจายครับน้องแบมบอกว่าหนูต้องมาปิดให้ได้เราจะปิดก็ไม่ยอมครับ นะ เรายอมไม่ยอม
ยอมแหมพี่แก้ว
อันนี้น้องแบมเหมือนเดิมครับแต่ง ตัวมาทุกคนอื่นหมองหมดเลย มายืนนี่มายืนนี่ยืนนี่ วันนี้วันอะไรเนี่ย
วันนี้วันจันทร์ค่ะ
จันทร์สี
สีเหลือง
นี่มันไม่มีมันน้ำตาลเลย ฮะ
ไม่มีสี
ครับครูนะครับส่วนตรงนี้เราก็ทำการ ปิดทองด้วยคุณชลัดเฟื่องอารมณ์นะครับ แต่มาเติมบุญอยู่เรื่อยเลย
ต้องทำบุญ
สาธุ
ดีกว่าทำอย่างอื่นใช่ป่ะ
ใช่ครับ
การทำบุญทำให้ใจเรา สงบเป็นสุข จิตก็สงบจิตทองเราก็จดจ่ออยู่กับทองใช่ไหม จดจ่อการปิดทอง เราก็สงบ อารมณ์ก็เยือกเย็น ทุกอย่างก็ดีขึ้น
ส่วนตรงนี้ครับหลวงมโนและโจ้หลังจากทะเลาะกันแล้วก็มาทาสีฐานสีแดงโดยโจโจ้จิวโอ้โห จิว โจโจ้จิวเหมือนโจโจ้สั่งนะเราไง
ครับ
โจโจ้สั่งเคยฟังไหมโจโจ้สั่ง
ไม่ทันครับผม เกิดไม่ทัน
โอ้โหเพลงโบราณได้ออก
ทัน
ไอ้เขาอิตาเลียน
ออสเตรเลียนครับไม่ใช่
อิตาเลียนเขา
อะไรบอกเขาอยู่เยาวราชเลยครับ
เขาต้องแปลกนี่เขาแปลกหน้า
อ๋อนี่แปลงร่าง
เกิดมาเป็นลูกครึ่งเลย
ลูกครึ่งอิตาเลียน
แล้วต้องทุบตัวเองให้เตี้ยกว่านี้เมื่อก่อนสูงกว่านี้
อ๋อเมื่อก่อนสูงกว่านี้
จมูกโด่งปั๊บแล้วก็ทุบไอ้แบน
ไม่น่าเชื่อเนอะ เชื่อหน่อย
ครับเดี๋ยวเราทำการ ปิดทองพระราหูนะครับ เป็นงานยากครับงานยากมากก็คือต้องยากหมายว่าต้องใช้ตาดีมือนิ่งนะครับ ชื่ออะไร
ชินค่ะ ชื่ออะไรคะ เกดค่ะ
เกดนะครับเป็นช่างแต่งหน้าเลย
ค่ะ
เป็นช่างแต่งหน้าเลย
เปล่าค่ะ
เอาคือตอนนี้ไม่คุยแล้วไม่ชวนคุย ให้สมาธิไป จะเป็นจุดเล็กๆครับจุดเล็กๆเดี๋ยวจะปิด แผ่นสีเขียวนะครับปิดเปลวเขียว เป็นงานยากครับก็ทำไปก่อน เอาแล้วพระพักเริ่มงามแล้วพระพักเริ่มงามแล้วเห็นไหม เห็นไหมเริ่มงามแล้ว
พระที่ใช้ราชาสัตว์อะไรเนี่ย
ฮะ
พระที่ใช้ราชาสัตว์
พระพุทธเจ้าลูกกษัตริย์ เป็นการปิดฐานพระสังกัจจายนะครับ จะทำตั้งนานแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำ สะใจไหมน้อง ถ้าแผลเล็กเด็ดเด็ดแปะนะครับไม่ต้องใช้ทั้งแผ่นเปลือง เปลวแดงครับ
เกิดจากการเอากะโหลกผีขโมด8กะโหลกมาป่นแล้วก็เป็นพระราหู เป็นเทวดาแล้วองค์ระดับที่8
ใช่อย่างนั้นเหรอจริงเหรอ
จริงๆ เปิดใน Google ดู นี่ไงเดี๋ยวให้ดู
ไม่เป็นไรพี่ปิดเลยผมเอาพี่สมาธิไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเปิดทีหลัง ตั้งแหลมขึ้นนี่เปิด เดี๋ยวจริงๆแล้วเปิดผิดเวลาผ่านไปครับเราลงน้ำยาปิดทองมันนะครับ
ตรงนี้ได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวแดง
ขอบปากไม่ได้นะคะ
ส่วนที่เป็น
เฉพาะตรง
หูกับหนวดครับคิ้ว
พี่อันข้างหลังดีกว่าพี่อันมาข้างหลังตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เนี่ยตรงรายละเอียดที่คุณกิตลงอ่ะเป็นใบอ่ะใช่ค่ะ
เอาแต่เครื่องทรงนะไม่อย่าโดน
ส่วนวันนี้ครับกำลังเก็บ รายละเอียดครับเพื่อที่จะทำการปิดทอง หลวงมโน วันนี้ก็มาช่วยงานปิดทองอีกวันนะครับ มาแล้วเลยค่อยกลับไปเติมของที่บ้าน วันนี้เรามีผู้คนมาช่วยกันมากมายครับปิดทองได้หลายองค์เลย
ภาษา นะวตา มุ
ไม่ใช่แล้วมั้ง แม่นำเลยเอาตามพร้อมกัน
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
มา ดัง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 
เอาดังๆทีนี้ดังๆเองเลย
เอามาแล้วนี่
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา
นะโมพูดดังๆนะคะ
ใช้นิ้วใช้นิ้ว นะครับก็ต่อไปโอ้แป๊บเดียวปิดทองจะเต็มองค์นะครับเดี๋ยวจะได้ปัดทองกันแล้วส่วนตรงนี้ โอ้โหเริ่มงานปิดทองพระราหูครับเราเน้นที่ ตรงหูแบบตรงหนวดกันนะครับ หนวดคิ้ว ไอพี่ต้อยจะสงบเสงี่ยมเพราะอิติปิโสไปกี่จบแล้วพี่กี่จบแล้ว
พอสัก40
จบครับ ถ้าทุกคนเป็นได้ก็ดีครับจะสวดมนต์ในใจไปอิติปิโสไปนะโมตัสสะไปพุทธังสรณังคัจฉามิก็ได้อะไรก็ได้นะครับจิตได้นิ่งๆแล้วก็ปิดทองไป
ใช่อันนี้ใช่ใช่ไหม ไม่รู้เดี๋ยวเมื่อกี้แบบไหนนี่แหละนี่แหละ
อิติปิโส
ใช่ครับ
งานปิดทองพระพุทธชินราชองค์จำลองครับ เหลืองานปัดทองแล้วแป๊บเดียวเอง ดูที่ว่าจะสวยงามขนาดไหน ทองกับรัศมีคนละสีนะครับเราจะใช้ทองคนละสีกัน2 ล้าน 2 ยี่ห้อ เหลือโอ้เหลือฐานอีกยังไม่เสร็จเหลือฐานส่วนพระราหูโอ้โห งามแต่งามแต่
งามนี่คนปักหรืออะไรวะ
งามแต่ ไม่เกี่ยวกับคนเลย
ไม่เกี่ยวกับคนนะ
ไม่มีใครงามสักคนหนึ่ง
โอ้ย
ปักคอ
พี่แก้วรักมาก
นี่ฉายาเขาอะไรรู้ไหม
ปักคอพี่ชายฉันฮะ
รู้จักฉายาเขาไหม
ไม่รู้
ฉายาคือ
นางมารตึกยาวพี่
นี่เลยอะไร
อะไรนะ
นางมารตึกยาว
ตึกยาว
ตึกยาวคือตึกที่สุขรามไง
อ๋อตึกยาวตึกยาว
นางมารตึกยาว
นางมารตึกยาว
อันนี้มารกลับใจมาเข้าวัด
แก้วจริงๆแล้วเขามีแต่นางฟ้าเยอะแล้วไงเราต้องฉีกเป็นนางมารไง
แต่วันนี้นางมารมาทำบุญไง
ใช่ไหม
มาสร้างบุญมาสร้างบุญ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์สมาชิกใหม่จากอยุธยาหน่อย
นาน
นะครับวันนี้คิดไหมว่าจะมาแล้วได้เจออะไรบ้าง
มาก็เจอพระ
คิดไหมว่าก่อนมาเห็นเราทำ
ค่ะ
ตามมาจากในเพจใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ดูตัวอย่างมาก่อนกลัวทำไม่เป็นก็เลยศึกษามาก่อนนิดนึง
แล้ว คิดว่าไหว
ได้ค่ะ
ไหนอีกคนไปไหนเนี่ย ไหนวะ เอาหายไปแล้วคนนั้นหายไปไหน อ๋อ ใครเป็นคนชวนใคร
แฟนชวนมาครับพี่
เราคิดว่ามาทำอะไร
บอกมาสอบ
ศึกษางานยัง
ไม่ได้ศึกษาครับ
เขาบอกให้มาก็มาเราเป็นคนที่เชื่อฟังคนดี
แค่มาครับ ใช่
อยู่ในระเบียบวินัย
ใช่ครับ
ไม่ไปไหนก็ไป
ใช่ครับไปหมดครับพี่
แล้ววันนี้เป็นไงผมไม่ได้มาเจอปุ๊บ
โอเคพอช่วยได้ครับ
ฮะ
พอช่วยได้
พอใช้ได้
<laughs> ผมพอช่วยได้
แต่ที่เขาอยากมาทำมากกว่าเราใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับปกติจะทำมากกว่าผมครับ
เราเป็นช้างเท้าหลัง
ใช่เขาล่ะ
แต่เมื่อกี้ใช้ไปหลายอย่างนะ
ใช้เป็นหลายอย่างวันนี้ใช้ได้หลายอย่างครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ต้องดูน้องฮันรอบที่แล้วอ่ะหัว
จะบอกว่า
เป็นทองแบบว่า
เขาว่าเป็นห่วงว่า
ตรงนี้ครับเราก็จะทำการปิดทองอีกสีนะครับโดย มิสเตอร์ แมนโนโชชันไซ เสียดายผมพูดอิตาเลียนไม่เป็นนะครับอีกคนหนึ่งนะครับมือลงเฟกของเราลงส่วนยากๆเป็นไงบ้างวันนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อเกตค่ะ
ชื่อเกตลูกอยู่
ลูก
144
ลูก
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เวลา
มากันนี้ค่ะมากับเพื่อนเพื่อนชวนมา
เพื่อนหลอกมาเพื่อนบอกว่าไง
เพื่อนหลอกมาเพื่อนบอกว่ามาซ่อมพระ
แล้วคิดว่ายังไง
นะ ไม่นึกภาพไม่ออกเลยพี่ นึกภาพไม่ออกเลยแต่ก็มาค่ะ <laughs> อยากมา
แล้วทำอะไรอยู่เห็นมือ
คะ
ชอบแต่งหน้า
เปล่า
อ้าว
แต่
เลี้ยงหมา
เพราะว่าปากมันกับปากนี้เหมือนกัน
<laughs> เลี้ยงไว้ที่ปากโอเค
ดีฉันควรดีใจใช่ไหมเนี่ย
เพราะว่า อย่างรายละเอียดเล็กๆเนี่ย ลงนิ่งๆนิ่งๆมากนึกว่าเป็นช่าง
ขอบคุณค่ะ
นู่นช่างนี้
ขอบคุณค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยใช่ไหม
ไม่เกี่ยวค่ะ
แล้วจะมาอีกไหมครับเนี่ย
มา
โอเค ครับ
นี่เขาลงเกินเยอะเลยนะ
ไม่
ฉันต้องดีใจใช่ไหม
ขอให้เกินเพราะว่าไม่ลงไม่เกินเลยว่าอันนี้มันเหนียวนะ สีตรงนี้มันเหนียวก็ติด โอ้โหต่อไปเป็นงานยากครับ ใช้พู่กันเบอร์เล็กนะครับทาเส้นเล็กๆห้ามเลอะจะโดนตี ตัดเส้นสีแดงครับ เส้นสีแดง ห้ามเลอะเลอะจะโดนตี
โดนตัดคะแนน เอางานยากพี่เอางานง่ายอะ ง่ายกว่านี้มีอีกไหม อย่างนี้ไม่
ส่วนตรงนี้นะครับน้องอ้อมก็โอ้โหแป๊บเดียวสองฝั่งแล้ว สองฝั่งแล้ว
อีกสักแป๊บเดียวก็ได้แปะแล้ว
มันก็ได้แปะทองแล้ว เวลาหมดเวลาครับ การบูรณะพระราหูก็ได้ไปไม่มากมายครับเพราะว่าเราต้องเสียเวลากับรายละเอียดอีกเยอะใช้เวลาเยอะนะครับ การตัดเส้นการประดับพลอยนะครับ การปิดทอง เดี๋ยวเราจะมาทำใหม่ให้สวยงาม ส่วนองค์อื่นองค์นี้ก็เสร็จแล้วนะครับองค์นี้ก็เดี๋ยวจะฐานนะครับจะปิดฐาน ทองคำครับนี่ ต่อไปองค์นี้ทำแล้วทำแล้ว ทำแล้วองค์นี้ยังอยู่ในคิวองค์นี้อยู่ในคิว นี่วันนี้ทำองค์นี้ครับปิดด้วยแผ่นทองอีกสีนึงครับ จะออกเหลืองๆคล้ายๆนาคแต่ก็ไม่ใช่นาคนะครับ แล้วก็นี่องค์นี้ก็มาทำฐานนะครับทำฐานปิดแผ่นฐานปิดทองนะครับปิดทองที่ฐาน องค์นี้เสร็จแล้วองค์นี้ก็ปิดทองที่ฐานครับไปปิดแผ่นหน้าที่ฐาน องค์นี้เสร็จแล้วแล้วก็สุดท้ายที่เราซ่อมคือ พระสังกัจจายน์เงินที่ซ่อม เสร็จก็ปิดฐานปิดเงินฐานไปแล้ววันนี้มาปิดทองที่ฐานล่างนะครับ สวยงามแล้ววัดลาดสนุ่น ลำลูกกาสาธุ